มีรถกระบะออโต้มาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็นกระบะมิตซูไตรตันแคปนะครับ เป็น smart cab แคปเปิดได้นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลออโต้ครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ สวยมากๆเลยคันนี้ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ นี่เลยครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย ใครจะสดจะผ่อนจะเทิร์น จัดไปเลยนะครับ คันนี้ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถไมล์สวยๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจอยากได้กระบะใช้งานนะครับ นี่เลยครับ คันนี้เป็น push start นะครับ ระบบภายในก็เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ แคปเปิดได้แบบนี้นะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพเดิมๆนะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงาน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ใครที่กำลังหากระบะออโต้นะครับ เป็นกระบะแคปออโต้ เน้นหาเอาไปใช้งานขับสบาย ก็ลองชมดูได้นะครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสภาพพร้อมมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะครับ เป็นตัวยกสูง หล่อๆเลยนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้ก็สวยแล้วนะครับสนใจชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ จะสดจะผ่อนจะเทิร์นได้หมดครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ จัดได้ทั่วไทย ใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาท รอรับรถไปใช้งานได้เลยนะครับ รถสวยสภาพพร้อมนะครับ อันนี้เป็น push start นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ ใครที่หากระบะใช้งานนะครับอืม ค่ายมิตซูนี่แหละครับ สภาพราคาแจ่มเลยครับ ถ้าเป็นอีกสองค่ายหลักยากเลยครับ กับรถปี สองพันสิบเก้า แล้วจะเป็นราคานี้นะครับ มาชมได้เลยครับ มาเช็คได้เลยครับ Mitsubishi Triton นะครับ เครื่อง สองพันสี่ ออโต้ดีเซล ชมได้ทดลองขับได้ สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่และไม่สะดวกเดินทางนะครับ ผมจะส่งให้ท่านได้เลยครับ รอรับรถเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยๆดีๆแบบนี้นะครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของสมาชิกแล้วครับ ว่าพร้อมและชอบหรือไม่นะครับ สำหรับเรื่องการคัดคุณภาพผมคัดมาเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ